พากันดูดีๆนะ พระเราชีเรา พระบวชใหม่ เราต้องพยายามทั้งพระใหม่พระเก่านั่นแหละ ต้องเป็นผู้ใหม่ตลอดเวลา ดูรู้ใจของเราเกิดความอยาก เราก็พยายามควบคุม ยิ่งบวชใหม่ๆ เคยรับประทานข้าวปลาอาหารหลายมื้อ มื้อเช้า มื้อเย็น มื้อเที่ยง บางทีมื้อดึก ทีนี้เรามาอด มาลด มาละ กายก็หิว ใจจะเกิดความอยากได้เร็วได้ไว เราก็รู้จักควบคุมใจ การควบคุมใจนั่นแหละคือตัวสติตัวปัญญา ตัวใจมันเกิดความอยาก กายมันหิว มันจะปรุงแต่งได้เร็วได้ไว อยากอาหารมาให้กาย มาหล่อเลี้ยงร่างกาย อันโน้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย เอาน้อยๆก็กลัวไม่อิ่ม มันจะสั่งการทันที กายของเราต้องการอย่างโน้น กายของเราต้องการอย่างนี้ ใจมันเกิดความอยาก แต่เราขาดการสังเกต ก็เลยไม่เห็น ความอยากก็เลยปิดกั้นเอาไว้เสีย ความหิวก็ปิดกั้นเอาไว้เสีย ก็เลยไม่เห็น ถ้าเราไม่รู้จักสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องทุกเรื่องในชีวิต ความรู้ตัวหรือว่าสติ รู้ตัวแล้วก็รู้ใจ ความรู้ตัวก็เน้นลงอยู่ที่กายของเรานั่นแหละ อยู่ที่ความรู้สึกรับรู้ การหายใจเข้าออกบ้าง การเคลื่อนไหวของกายบ้าง พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน อันนี้สงบุญทานบุญมีกันทุกคน อยากจะได้บุญ อยากทำบุญ อยากให้ทาน ตรงนี้มีกันทุกคน ความเกิดความดับของจิตของวิญญาณของอาการของขันธ์ห้าของความคิดมีกันทุกคน มีอยู่เดิม เพราะว่าเขาเกิดมา เขาเกิดมาตั้งนาน ทีนี้ก็ตกมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ มาสร้างร่างกายขันธ์ห้ามาห่อหุ้มปิดกั้น ดวงใจเอาไว้ ดวงใจตัวจิตก็เป็นส่วนหนึ่งของของขันธ์ห้าตัวสุดท้าย ถ้าไม่ได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เข้มข้นชี้เหตุชี้ผลให้ใจแยกคายออกก็ยากที่จะปล่อยที่จะวางได้ ก็ต้องพยายามเอา อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง บุญเก่าก็มี บุญใหม่ก็ได้สร้าง การเจริญปัญญาละกิเลสเราก็ทำเอา มาให้เจ้าคุณละให้ไม่ได้นะ เราต้องละเอา จะไปที่โน่นที่นี่ไปละกิเลสให้ฉันหน่อย อย่างนั้นใช้การไม่ได้ ช่วยสอนฉันหน่อย อย่างนั้นก็ใช้การไม่ได้ เพียงแค่รู้จักวิธีชี้แนะอุบายแนวทางแล้วก็ไปทำความเพียร ให้มีให้เกิดขึ้นไปที่โน่นที่โน่นไม่ดีที่นี่ไม่ดีแต่ใจของเราไม่ดีมันถึงไปว่าที่โน่นไม่ดีที่นี่ไม่ดี แต่ใจของเราดีแล้ว ภายนอกดียังไงใจของเราก็ดีอยู่เหมือนเดิมภายนอกไม่ดียังไงใจของเราก็ดีอยู่เหมือนเดิม เราต้องมาแก้ไขที่ใจของเรา ใจของเราทำหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร สติปัญญารู้เท่าทันให้ใจรับรู้หรือเปล่า ต้องหมั่นวิเคราะห์ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ถ้าคนเข้าใจไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาสอนเลยสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ เป็นคนคอยตรวจสอบ เป็นคนคอยพร่ำสอนใจของเราอยู่กับใจเป็นมิตรกับใจของเรามีเพื่อน เพื่อนเดินทางสติกับใจเป็นเพื่อนกัน สติก็หมั่นพร่ำสอนใจทำโน่นทำนี่ก็ไม่ให้ใจเกิดกิเลส จะทำมากทำน้อยก็เป็นความขยันของปัญญา อย่างประโยชน์ของสมมุติให้เกิดประโยชน์เราต้องแยกให้ออกแต่เวลานี้สติของเรามีน้อยมีน้อย เราพยายามสร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาต่อเนื่องกันได้สักห้านาทีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เอาแค่ห้านาทีสองนาทีสามนาทีคำว่าปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างไปตลอดหรอก เราสร้างเพื่อที่จะทำความเข้าใจมันพร่ำสอนใจรู้เห็นความเป็นจริง สติที่เราสร้างขึ้นมานี้ก็จะกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา จนเป็นอัตโนมัติจนเป็นเองโดยที่ไม่ได้สร้าง จนสติปัญญารักษาเราได้นั่นเราเรียกว่าธรรมรักษาความว่างรักษา พูดง่ายโน่แต่การกระทำมันต้องมาจากรากฐาน ความเสียสละความอ่อนโยนความอ่อนน้อมความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบ มันต้องเต็มเปี่ยมหมด จะมาเอาแค่ รับรู้รับฟังมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องพยายามแก้ไขเรา พระเราก็เหมือนกันเพิ่มความขยันให้ได้ทุกอิริยาบถอย่าไปเกียจคร้าน อย่าไปงอมืองอเท้า บวชเข้ามาเพื่อที่จะเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไว บวชเข้ามาแล้วก็ไปมัวเมาเล่นก็เสียดายเวลานะเสียดายเวลา ถ้าเราเข้าใจเราก็เอาการงานเป็นการฝึกทำงานไปด้วยใจรับรู้ไปด้วยมีประโยชน์ได้ประโยชน์มากมาย ประโยชน์สมมุติเราก็ได้อาศัยเพราะคนเราเกิดมาก็ยังอาศัยสมมุติอาศัยปัจจัยสี่อยู่ ถ้าปัจจัยสี่ไม่บริบูรณ์มันก็ยากที่จะเดินทางได้ ถ้ากายยังหิวโหยอยู่ จะไปปฏิบัติอันโน้นอันนี้มันก็ทำไม่ได้ ที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน ถ้าไม่บริบูรณ์ จะไปเอาตั้งแต่ปฏิบัติตั้งแต่ทำก็ลองดูสิ มันไปไม่ได้ต้องเป็นคนที่พร้อมมูลหมด พร้อมมูลหมด ถึงจะไม่มีค่ามีราคามากมาย ก็ขอขอให้สะดวก ไม่ได้ลำบาก นั่นแหละท่านถึงบอกว่ายังปัจจัยสี่สมมุติให้บริบูรณ์ ถึงจะไม่ไม่มากก็ไม่ได้ลำบาก การปฏิบัติจิตก็ไปได้เร็วได้ไวบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นพึ่งตัวตัวเราให้ได้ อยู่ที่ ตัวของเราเองตื่นขึ้นมาเราก็รีบสังเกตวิเคราะห์ใจของเราไม่ใช่ว่าไปวัดเราถึงจะได้บุญไปวัดเราถึงจะได้ปฏิบัติ อันนั้นยังเข้าใจกันผิดมากทีเดียว ตื่นขึ้นมาแล้วเอากายนี่แหละเป็นวัด ดูใจของเรารู้ใจของเรา ทำไมใจถึงเกิดทำไม ความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ความรู้ตัวความรู้สึกรับรู้ตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานี้ต่อเนื่องกันหรือเปล่า เราต้องวิเคราะห์ใจรู้ไม่ทันรู้จักควบคุมรู้จักดับหยุดเอาไว้เขาเรียกว่าสมถะ ตากระทบรูปใจของเราเกิดปรุงแต่งหรือไม่หูกระทบเสียงใจเกิดปรุงแต่งหรือไม่ ภาษาธรรมสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นลักษณะอย่างไร ความสำเนียกความน้อมก็ไปใส่ใจของเราไปเทียบเคียงใจของเรา ทำโน่นทำนี่เห็นคนอื่นเขาทำไม่ดีใจของเราเป็นยังไงมีความอคติเพ่งโทษหรือไม่เห็นคนอื่นเขาทำดีใจของเราอิจฉาหรือไม่ เรามีความสุขพลอยยินดีอนุโมทนาสาธุหรือไม่ ใจของเราเกิดอคติเพ่งโทษคนโน้นคนนี้หรือเปล่า เวลารับประทานข้าวปลาอาหารกายมันหิวหรือใจมันอยาก อยู่คนเดียวเรามีความรับผิดชอบอยู่หลายคนเรามีความรับผิดชอบต่อหมู่ต่อคณะต่อส่วนรวมหรือไม่ ถ้าคนเราถ้าไม่มีความเสียสละยากที่จะ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ในหลักธรรมท่านให้เอาออกให้หมดคลายออกให้หมดจนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ของใจ ละทั้งความอยากละทั้งความไม่อยาก ความเกิดกับความไม่เกิดผลักไสหรือดึงเข้ามา ต้องให้อยู่ในความเป็นกลาง ความว่าง มาทำความเข้าใจกับกายก้อนเนื้อของเรา อีกสักหน่อยก็มันก็แตกก็ดับเนาะกายก้อนเนื้อเพราะว่ามันเป็นกฎของไตรลักษณ์ เราก็เลยไปเหมารวมกันไปหมดว่าเป็นตัวตนของเรา ในหลักธรรมท่านก็ให้ทำความเข้าใจว่าเป็นตัวตนของเราอยู่ในระดับของสมมุติเท่านั้นเอง ถ้ากายแตกดับเราก็ตัวจิตตัววิญญาณมันต้องไปต่อตราบใดที่ยังเกิดอยู่ แต่ก็อย่าไปทิ้งบุญ อานิสงส์ผลบุญผลทานนั่นแหละจะเป็นเครื่องนำทางตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ถึงดับความเกิดได้เราก็สร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่ยึดไม่หลง เราก็จะอยู่กับบุญ ทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญ พร่ำสอนตัวเรา ทุกอิริยาบถ ทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าจะไปวัดนุ่งขาวห่มขาวเราถึงจะเป็นการปฏิบัติ ต้องลงที่ใจเป็นหลัก ลงที่ใจเป็นหลัก ใจมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ถึงจะอยู่กลางป่ากลางเขากลางดง ก็เข้าถึง ธรรมชาติของภายในได้ ถึงจะมีสติเป็นปัญญามากมายล้นฟ้ามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากมันก็ยิ่งห่างไกล นี่อะไรเราก็ช่วยกันทำ อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ๋อขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน วางความคิดไม่ได้วางและหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้เสียก่อนไอ้วางนั้นมันวางไม่ได้หรอก นอกจากบุคคลที่มีความเพียรสติปัญญาที่ต่อเนื่องกันจริงๆถึงจะวางได้แยกแยะได้ ตอนนี้เราหยุด ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆนั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือวางกายให้สบายวางใจให้สบาย การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆนี่ก็รู้สึกว่า กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ความนึกคิดที่เกิดจากจิตจากวิญญาณก็จะหยุดระงับยับยั้งลงไป หายใจ ยาวๆกายก็สบายขึ้น สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราชัดเจนขึ้นอย่าไปบังคับเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวก เราก็ขาดการสร้างความรู้ตรงนี้จะไปเอาตั้งแต่ ปัญญา เอาตั้งแต่ความนึกคิดปรุงแต่งอันโน้นผิดอันนี้ถูกอันนี้ใช่หรือไม่ใช่อันนั้นมันยังหลงอยู่ ถ้าเรามาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง อยู่ปัจจุบันทุกขณะลมหายใจเข้าออกเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราต้องรู้ให้หมดไม่ต้องไปรู้อะไรมากมายหรอกรู้อยู่ในกายของเรานี่แหละให้หมด กายของเรานี่ส่วนอะไรส่วนรูปธรรมอะไรส่วนนามธรรม ความคิดเขาเกิดอย่างไรเป็นกุศลหรือว่าอกุศลเขาเริ่มเกาะตัวอย่างไร นี่ทำไมขันธ์ห้าท่านถึงเรียกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ การควบคุมจิตการที่ ชี้แนะ มันพร่ำสอนจิตของเราหาอุบายแนวทาง มองให้เห็นความเป็นจริงในกายเนื้อของเรา ว่าทำไมกายถึง เกิดเกิดดับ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 เกิดเกิดอันนี้ส่วนรูปอันนี้ส่วนนามมันมีหมดกันทุกคน เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะไม่สนใจดูรู้ให้ต่อเนื่องสนใจอยู่สนใจเพียงแค่กระท่อนกระแท่น ก็เลยไม่รู้ความจริงความจริงก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วต้อง แยกต้องคลายต้องมองเห็นให้ชัดเจนดับความเกิดละกิเลสให้หมดจด สติ ปัจจุบันธรรมต้องเข้มแข็งจนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา จนเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาเวลาโน้นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำ เรารู้ตัวรู้ใจทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกนอกจากเราจะนอนหลับเท่านั้นแหละ ตื่นขึ้นมาเราก็รีบดูอยู่ที่ไหนก็เป็นวัดเพราะเราทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำเรื่องง่ายให้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก แต่คนทั่วไปมีแต่ อย่างเหตุผลเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาทับถมดวงใจของตัวเอง ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยากความอยากความหวังสารพัดอย่าง เอามาปิดกั้นตัวเราแม้แต่สมมุติก็ยังเอามาครอบงำ มันก็เลยห่างไกลความบริสุทธิ์ห่างไกล ดวงจิตที่ สะอาดบริสุทธิ์แม้แต่ตัวจิตตัววิญญาณก็ยังหลอกตัวเองเพราะเขาเกิดเขาหลงเขาเที่ยวมานาน กำลังสติปัญญาของเราต้องคอยอบรมคอยหมั่นสั่งสอนเขา หาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผลเราก็ทำความเข้าใจให้เขามองเห็นความเป็นจริง เขาถึงจะยอมรับความเป็นจริงได้ตราบใดที่ยังแยกแยะไม่ได้ก็ขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ละอกุศลเจริญกุศลเพราะเจ้าจะได้เป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติตราบใดที่ใจยังเกิด หลวงพ่อก็จะพายังประโยชน์ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนขอบใจเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาที่ได้มาช่วยกัน ปีหน้าหลวงพ่อก็จะพาฉลองสมโภชใหญ่ ญาติโยมก็นำธงทิวมาถวายปีหน้าก็มาช่วยกันขึงช่วยกันกางให้เต็มป่านี่แหละ จะได้พาฉลองสมโภชใหญ่กันทุกคนใครไปใครมาก็มีความสุขตั้งโรงทานตลอดเดี๋ยวนี้กำลังจะสร้างโรงทานอยู่ กำลังจะสร้างโรงทานมีที่ตั้งโรงทานเป็นถาวรก็จะได้ตั้งโรงทานตลอดให้ใครไปใครมาได้มีความสุข ได้มากราบไหว้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ ไหว้พระพุทธรูปหยกใหญ่องค์แทนพระพุทธเจ้า ก็ขอเชิญทุกคนนั่นแหละมาร่วมกันมาช่วยกันทั้งกำลังกายกำลังใจมาช่วยกันทำกายไม่มาก็ใจน้อมเข้ามาอนุโมทนาสาธุ ก็จะมีส่วนแห่งบุญในสิ่งที่พวกเราทำแต่ละวันก็เป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่ จากไม่มีเราก็ทำให้มีให้เกิดขึ้นให้เป็นบุญ ให้เป็นอานิสงส์แห่งบุญของสมมุติของทุกคนอย่าพากันเกียจคร้านเราจะได้เกิดประโยชน์พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสร้างมาสานต่อไม่ต้องในลำบากคนรุ่นหลังก็มาสานต่อจะเป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่มหึมาในวันข้างหน้าไม่ตกอับไปที่ไหนก็ไม่ตกอับก็ต้องพยายามกันนะ เอาเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา